เดี๋ยวเราจะมาพาไปทำโซนอีเวนต์กันนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richman Shop เลยนะครับ
คือ Ancient Nightmare or Demon Gate นะครับ เป็นอีเวนต์ให้เคลียร์ 3 ครั้งก็คือเปิดประตูเพื่อเรียกบอสออกมา 3 ครั้ง ต้องใช้คน 3 คนในการเปิดประตูนะครับ ซึ่งคนมันก็รอไปทำกันอยู่แล้วแหละ เราไปยังไงวิธีไปเราไปที่นี่ครับ ตอนแรกผมทำเสร็จไปแล้ว แต่ลืมอัดนี่ครับ map เมื่อกี้นะ แล้วก็มา warp มาตรงนี้ warp มาตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีทุกวันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูที่ใน map นะครับ ว่าจะมีทุกวันที่เท่าไหร่ เนี่ยครับ มาที่ map นี้นะครับ map สุดท้ายของเรานั่นเองครับ ถ้าให้เรียกก็คงเป็น Act 5 <laughs> แต่สุดท้ายเนี่ยครับ Demon Gate refresh เวลานี่ครับ มันบอกว่าทุกๆวันจันทร์พฤหัสและวันอาทิตย์โชคดีพอดีผมมาเล่นวันอาทิตย์อ่ะมีแรงเล่นวันอาทิตย์ก็คือช่วง สองทุ่มครึ่ง ก็คือทุ่มครึ่งบ้านเราแล้วก็ สี่ทุ่มก็จะเป็นอะไรอ่ะ สี่ทุ่มก็จะเป็น สามทุ่มบ้านเราปะ แล้วก็ตอนเที่ยงก็จะเป็น 11 โมงบ้านเรานะเวลาเซิร์ฟ อันนี้เวลาเซิร์ฟ อ้าวเชียแตกเลย โอเค ประตูมันก็จะเกิดแถวๆ warp นั่นแหละครับ ให้เราไปลง warp เนี่ย ประตูมันจะเกิดช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้หมดเลย คนเขาก็จะรอเล่นกันช่วงนี้ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผม skip ข้ามไปตอนที่ประตูมันเปิดแล้ว แล้วไปทำให้ดูว่าทำยังไง เราก็จะ warp มาช่วงโซนเนี้ย เนี่ย warp มา warp เนี่ย warp อันนี้ นี่ครับ เนี่ยก็จะเจอประตูนี่ รอคนมาเปิดประตูด้วยกัน 3 คน นี่เห็นไหม เกตหลอดเปิดประตูแล้ว พอเปิดประตูก็จะเรียกบอสมา นี่ไอ้บอสตัวนี้แหละ แล้วก็ฆ่ามัน 3 ประตูครับ ทำอย่างนี้ 3 ประตูวนไป มีเวลา 10 นาทีในการเปิดประตูบอสนะ คนเขาก็จะมารอกันเยอะๆอย่างเงี้ยแหละครับ เดี๋ยวตีให้ดู โอเค พอฆ่าเนี่ยมีโอกาส drop ของส้มด้วยเป็นไง พอฆ่าเสร็จก็จะวนกลับมาเวลาเดิม ประตูมันก็จะอยู่แถวๆนี้ เดินหาก็ได้ พอย้อนกันไปทางนู้นแสดงว่าทางนู้นมีประตู นี่ก็1ประตูเนี่ย ถ้ามีคนมาเดินแถวนี้ก็จะเจอประตู เห็นไหม มันจะขึ้นตรงแมปเมื่อกี้ เดี๋ยวลองไปดูอีกที่หนึ่ง ที่ที่เขาเดินย้อนไปน่าจะมีประตูอยู่ นี่อ่ะ อันนี้ก็1ประตู เนี่ยรออีกคนมาเปิด ประมาณนี้ครับถ้าใครเปิดได้ก็จะได้ตีเรื่อยๆเลย ได้ตีเรื่อยๆเลย มันจะมีคนมาไหมเนี่ยเขาไปไหนกันหมดวะ แต่ถ้าเรามีตี้นะนัดเพื่อนกันมาได้ เนี่ยประตูเดิมก็เปิดละ ประตูเดิมก็ยังอยู่ มันไม่ได้หายไปเลยนะ ประตูก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับ นี่หลักๆนะ ที่จะเห็นง่ายๆนี่ตรงนี้ก็อีกหนึ่งประตู นี่เนี่ย อ่ะปะ เปิดประตู โอเคไอ้เขียว โดนมอนตี โอเคเหลืออีกหนึ่งคนเปิดประตู มาเปิดประตูคนหนึ่ง โนวัน โอเค เอาขยับทำไมล่ะ เอา อะไรของ เขาเนี่ย เขารู้เรื่องไหมล่ะ โอเคอ่ะมาเปิดตัวนี้โอเคเปิดละ เอา แล้วมันจะเปิดไหมล่ะ เนี่ย <laughs> บางคนเขาก็หลอนนะไม่รู้เขาหลอนอะไร เนี่ยครับบอสก็ออกมาแล้วก็ตี มีเวลา10 นาทีนะครับส่วนฆ่าบอสก็คือมีเวลา20 นาทีในการฆ่าบอส1ตัว พอว่างๆก็แวะมาร่วมกิจกรรมนี่เป็นไงของส้ม drop อย่างดี ตั้งแต่ผมอัดคลิปนี้ drop มา2 ชิ้นแล้วนะ อีกประตูหนึ่ง เปิดหน่อยเพื่อนโอเค รอ เนี่ยเขาเหมือนเขาไม่รู้ว่ามันต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะก่อนจะเปิด โอเค ถ้าตัวนี้ยัง drop อยู่นี่คือจุดฟาร์มของส้ม คลิปใหม่ได้เลยนะเนี่ยแยกไปในคลิปได้เลยเนี่ย จุดฟาร์มของส้มชั้นยอดเลยเนี่ย drop ดีขนาดนี้ โคตรเท่บอกเลย ตัวนี้ drop นิด <laughs> นึกว่าจะ drop อีกส้มหนึ่ง อ๋อเปิดได้เหรอ cannot on cooldown โอเคไม่เป็นไรแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ไปลองรีบทำกิจกรรมนี้ดูนะครับเป็นกิจกรรมอันนี้ครับ อยู่ใน codex ใน Achievement นะครับ Hero Journey นะฮะเป็น quest นี้ quest นี้ที่คนน่าจะ ยังทำไม่เสร็จกันนี่ครับโซนอีเวนต์เนาะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ